เอาเวฟยายไปขี่ขึ้นเขา นี่คือ Honda Wave ของยายผมเอง เอาไว้ขี่ไปไร่ไปนา พาหลานไปโรงเรียน ซึ่งผมต้องปรับแต่งนิดหน่อยให้เหมาะกับการออกทริป เริ่มจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเดิมเป็นเบอร์ 10W30 แต่รถใช้งานมานาน วันนี้เลยจะลองเปลี่ยนเป็นเบอร์ 40 ซึ่งจะเลือกใช้เป็น Castrol POWER1 ที่เขาเพิ่งจะออกเบอร์ใหม่ และเป็น World Number 1 แบรนด์น้ำมันเครื่องขายดีอันดับหนึ่งของโลกสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไว้ใจได้แน่นอน รอบนี้มาพร้อมกับสเปคใหม่ API SP และ JASO MA2 ป้องกันเครื่องเวฟคลัตช์ลื่นที่มาพร้อมกับสูตร 3 in 1 ช่วยในส่วนของอัตราเร่ง ปกป้องเครื่องยนต์และขับขี่นุ่มนวลไม่มีสะดุด จากนั้นล้างรถเตรียมอุปกรณ์แล้วขี่ไปท่องเที่ยวบนภูเขา ระหว่างทางบิดขึ้นเขา เจอแดดร้อนหรือพายุฝน แต่รถยังบิดขึ้นได้ เพราะน้ำมันเครื่องที่เปลี่ยนมาทำให้เครื่องทำงานใกล้เคียงกับรถใหม่ ขับไม่มีสะดุดแถมเร่งได้ดั่งใจ ถึงที่หมายกางเต็นท์พักผ่อนตรวจเช็ครถวัดระดับน้ำมันเครื่อง สรุปคือรถเก่าใช้งานทั่วไปก็เอามาขับออกทริปได้ เพียงตรวจสภาพให้มั่นใจว่าปลอดภัย และเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้มีคุณภาพ และถูกต้องตามรถเรา โดยขยับขึ้นเป็นเบอร์ 40 และใช้สเปคใหม่ API SP JASO MA2 ตัวนี้เขาจะมีความหนืดที่มากกว่าทำให้ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแถมน้ำมันเครื่องไม่หาย ลดการสะสมของความร้อนจากการที่เราออกทริปหรือช่วยตอบโจทย์สายที่ขับรถนานๆต้องลองเลย น้ำมันเครื่อง Castrol POWER1 เพียงเท่านี้ รถใช้งานทั่วไปก็จะเอามาขับขี่ท่องเที่ยวได้ แล้วเราจะรักรถของเรามากขึ้น